สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัทก็มีการเดินทางนะคะ มาส่งรถให้ลูกค้านะคะ ปลายทางอยู่ที่จังหวัดสกลนคร แต่ตอนนี้นะคะเรามีการนะคะแวะนี่เลยตรงนี้นะคะเป็นวัด สมเด็จพระพุทธทาน ชื่อสมเด็จพระพุทธพระ จารย์โตนะคะ หรือเราเรียกกันว่าวัด คุณสรพงษ์นั่นเอง ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะนี่ รถของเรานะคะเป็นตัว Revo นะคะ ที่จะไปส่งมอบลูกค้าเป็นตัว N ที่เกียร์ธรรมดานะคะ ปลายทางอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ระยะทางเดินทางทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง ซึ่งก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ซึ่งตอนนี้นะคะนัทก็ เดินทางออกจากสมุทรปราการนะคะ มาตั้งแต่ประมาณช่วงตีสี่ครึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะ เราก็ผ่านวัดคุณสรพงษ์นะคะ เราก็เลยมีการไหว้พระแล้วก็แวะสักการะกันนิดนึงเพื่อเป็นความ เพื่อเป็นการความ สิริมงคลในการเดินทางนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยด้วย
นัดก็ได้เก็บภาพบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ มาให้ชมกันนะคะ วัดเนี่ย มีโบสถ์อุโบสถที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วศาลาด้านหน้าของนัดตรงนี้นะคะ ก็จะมี องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ องค์ใหญ่ อยู่กลางโบสถ์เลยนะคะ ซึ่งก่อนเดินทางนะคะ ก็ได้ ไหว้ท่านนะคะ ขอพรให้เดินทางปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หนทางยังอีกยาวไกลค่ะ วันนี้เราเดินทางกันต่อไปเลยค่ะ จุดมุ่งหมายคือสกลนครค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะคะ เราจะถึงจุดหมายปลายทางคือสนามบินสกลนครนะคะ แต่ตอนนี้นะคะนัทก็ได้นะคะนี่เลยนำรถลูกค้านะคะ มาทำความสะอาดก่อน ที่จะส่งมอบให้ถึงมือลูกค้านะคะ นี่นะคะนัทก็ได้นำรถลูกค้านะคะ มาล้างมาดูแลทำความสะอาดให้ลูกค้าก่อนนะคะ เวลาถึงมือลูกค้าเนี่ย รถจะได้สวยๆ
วันนี้นะคะเราก็สิ้นสุดภารกิจนะคะในการส่งมอบลูกค้านะคะ จากสมุทรปราการสู่สกลนครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ใครนะคะสนใจที่จะซื้อรถกับนัทนะคะ นัทยินดีบริการนะคะ ไม่ว่าระยะทางจะใกล้จะไกลแค่ไหนนะคะ ขอแค่ลูกค้ามั่นใจในโปรโมชั่นแคมเปญและเชื่อมั่นในตัวนัทนะคะ นัทยินดีส่งมอบให้กับลูกค้าถึงมือทุกคนเลยค่ะ